พ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์ คือพระครูพิศิษฐ์อรรถการ คล้าย จนฺทสุวณฺโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นที่เคารพนับถืออย่างสูง ในฐานะพระเกจิอาจารย์ที่มีวาจาสิทธิ์ คือพูดสิ่งใดมักจะเป็นจริงตามนั้น และยังได้รับยกย่องว่าเป็นเทวดาเมืองคอน วาจาสิทธิ์ คำพูดของท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ มักจะเป็นไปตามที่ท่านได้กล่าวไว้ เทวดาเมืองคอน ท่านเป็นที่รู้จักในฐานะเทวดาเมืองคอน จากการสร้างคุณูปการมากมายต่อท้องถิ่นและพระพุทธศาสนา ผลงาน ท่านได้สร้างวัดและถาวรวัตถุมากมาย เช่น วัดพระธาตุน้อย และได้พัฒนาท้องถิ่นด้วยการสร้างถนนและสะพาน สถานที่สำคัญ ปัจจุบันสรีระของท่านถูกเก็บรักษาไว้ในโลงแก้วภายในองค์เจดีย์วัดธาตุน้อย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้คนนิยมไปสักการะ